เรียนเชิญคุณชัยพัฒน์ สุภาศรีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคพื้นสายการบินไทยเวียตเจ็ทกล่าวรายงานค่ะ
หาดใหญ่เมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจภาคใต้ นับเป็นเมืองที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ดึงเอาเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทย จีน และไทยมุสลิม ผสานกันจนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เส้นทางใหม่สู่หาดใหญ่นี้นับเป็นเส้นทางที่ สิบสาม ในจำนวนเส้นทางบินภายในประเทศของสายการบิน และไม่เพียงแต่จะเป็นการขยายเครือข่ายเที่ยวบินของไทยเวียดเจ็ตเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงนักเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่มากขึ้น นำเสนอโอกาสในการเดินทางที่สะดวกขึ้น ฉลองเที่ยวบินแรกจากเชียงรายสู่หาดใหญ่ในครั้งนี้ เราได้เปิดตัวหาดใหญ่พาส บัตรกำนัลสำหรับการเดินทางในเส้นทางหาดใหญ่เชียงราย และหาดใหญ่สุวรรณภูมิ โดยผู้ถือบัตรสามารถใช้บัตรกำนัลนี้ในการจองตั๋วโดยสารได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ดังนั้นในวันนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งถึงความมุ่งมั่นของเรา ที่จะบริการทางการบินที่มีคุณภาพ และเพิ่มโอกาสให้กับการบินให้กับชาวหาดใหญ่ ชาวสงขลา จังหวัดใกล้เคียง และนักท่องเที่ยว การเปิดเส้นทางบินใหม่ของเราในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นในภารกิจที่สำคัญของเรา
วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานหาดใหญ่ก็มีความรู้สึกยินดีมากนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานด้านการท่องเที่ยวนะคะที่สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์เนี่ยได้เชื่อมโยงนะคะเชื่อมโยงการเดินทางท่องเที่ยวข้ามภูมิภาคเชียงรายหาดใหญ่นะคะไม่เพียงแต่เชียงรายหาดใหญ่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีสุวรรณภูมิหาดใหญ่ นครศรีธรรมราชสุวรรณภูมินะคะแล้วก็มีขอนแก่นนะคะมีอุบลนะคะซึ่งอุดร แล้วก็มีมีหลายจังหวัดนะคะที่เชื่อมเชื่อมโยงข้ามภูมิภาคซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวที่ที่เหนียวแน่นมากนะคะ
ก็ขอให้เที่ยวบินนี้เป็นเป็นจุดเชื่อมโยงจุดหนึ่งนะที่จะนำนักท่องเที่ยวจากภาคใต้ขึ้นเหนือแล้วก็จากเหนือลงใต้อาจในอนาคตถ้าโควิดดีๆเนี่ยนะครับหายแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเชื่อมโยงระหว่างประเทศด้วย เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่ต่างชาติมาซื้อตั๋วโดเมสติกเนี่ยเยอะนะครับ
จะมีการไฟล์บินตรงนะครับเปิดอีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางหาดใหญ่เชียงราย ซึ่งใน หาดใหญ่ของเราเนี่ยท่าอากาศยานหาดใหญ่ของเราเนี่ยเส้นทางนี้ถูกยกเลิกไป นะครับเมื่อก่อนนี้เคยมีผมเคยใช้บริการอยู่แล้วก็ยังติดใจอยู่ นะครับทีนี้พอเขายกเลิกไปก็เลยไม่มีแต่มีไฟล์เชียงใหม่นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านมาเปิดปฐมฤกษ์ซึ่งก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะมาให้กำลังใจนะครับเพราะว่า สงขลาเราเนี่ยหรือแทบทุกจังหวัดในประเทศไทยตอนนี้เราโหยหานักท่องเที่ยวเป็นอย่างเป็นอย่างมากนะครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาไม่ได้ทุกท่านก็คงทราบทราบดีอยู่แล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวภายในประเทศนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้มา สายการบินไทยเวียตเจ็ตนะครับที่ได้ต่อสู้ฝ่าฟันมานะครับแล้วก็ผมว่า ผลสัมฤทธิ์ที่มันปรากฏอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นผลจากการที่ท่านต่อสู้ฝ่าฟันก็ขอให้ท่านได้รับผลสำเร็จจากการที่ท่านได้ต่อสู้ฝ่าฟันมานะครับตลอด